ค่ะท่านที่นั่งอยู่ในห้องนี้มีท่านใดไม่เคยไปทานบุฟเฟ่ต์ยกมือขึ้นค่ะ
ไม่เคยทานบุฟเฟ่ต์
ไม่เคยไปนะคะไม่เคยไปนะคะ
เคยไปทุกท่านเลยค่ะคุณหมอ
ทุกท่านเคยไปถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็ถามท่านว่าเวลาท่านไปทานอาหารบุฟเฟ่ต์มันเหมาหัวถูกไหมคะ
ค่ะ
ความคิดของท่านคืออะไร
เลือกกินของที่ชอบ
กินให้คุ้ม ไม่รู้คุ้มใครเนาะ คุ้มสตางค์ของเราโอ้แต่นั่นน่ะตัวร้ายเลยค่ะทำลายสุขภาพของท่านถูกไหมคะเพราะฉะนั้นท่านที่ น้ำหนักเกินหรือเป็นเบาหวานแล้วเนี่ยอาหารบุฟเฟ่ต์เป็นของต้องห้ามค่ะถ้าท่านมีความคิดว่าต้องกินให้คุ้ม ท่านไปทานมาหนึ่งมื้อเนี่ยท่านต้องลำบากไปเป็นเดือนเป็นปีเลยนะคะเพราะฉะนั้นน่ะท่านไม่ควรจะไปแบบนี้นะคะและถ้าใครยังชอบไปทานบุฟเฟ่ต์บ่อยๆแล้วต้องกินให้คุ้มท่านกำลังเดินทางสู่เบาหวานค่ะนะต้องบอกอย่างนี้นะคะตอนนี้มันเดี๋ยวนี้แต่น้อยมากมีเดี๋ยวนี้มีบางร้านทำอาหารสุขภาพนะคะแล้วให้ทานบนบุฟเฟ่ต์ แบบนี้ท่านกินคุ้มยังไงน้ำหนักก็มักจะไม่เกินนะคะแต่แบบนี้ไม่ค่อยมีถูกไหมฮะส่วนใหญ่เวลาไปบุฟเฟ่ต์ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีวิธีที่จะทำให้ท่านอิ่มเร็วอะค่ะนะก็โดยวิธีปรุงใช่ปะ
ค่ะ
แล้วถ้าท่านไปแบบนี้บ่อยๆเนี่ยนี่คือวิธีทำลายสุขภาพและเดินทางสู่เบาหวานโดยในเวลารวดเร็วนะคะเพราะฉะนั้นอาหารบุฟเฟ่ต์ท่านไม่ควรไปถ้าท่านยังมีแนวคิดว่าต้องกินให้คุ้มนะคะแต่ถ้าท่านไปบอกว่า
อืม
ฉันกินแต่พอเหมาะเอาแต่ที่ชอบ ก็ยังพอทำเนานะยังไปบุฟเฟ่ต์ได้บ้างนะคะ
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งไปงานเลี้ยงอะค่ะอันนี้เป็นปัญหาที่เจอเยอะมาก หมอบอกว่าไม่ควรจะทานเครื่องดื่มที่มีรสหวานนะคุณหมอไปงานเลี้ยงอะค่ะเขาก็เสิร์ฟแต่น้ำหวานน้ำอัดลมนะแบบยิ่งถ้าคุณไปงานเลี้ยงแล้วอยากกินของอร่อยในงานคุณต้องยิ่งดื่มน้ำเปล่าค่ะเพราะถ้าคุณดื่มน้ำหวานคุณตัด พลังงานที่คุณจะควรจะได้ทานหมดไปตั้งเยอะแล้วนะคะ
อืม
เลยแทนที่จะกินอาหารหลักที่เขาเสิร์ฟจริงๆได้มันกินไม่ได้แล้วมันเกินละถูกไหมคะ
ค่ะ
ยังต้องกินน้ำเปล่าแล้วถึงจะได้ทานอาหารที่รสชาติดีๆแปลกๆนานๆทีไปงานเลี้ยงถึงได้ทานทีได้อย่างที่ต้องการก็คือไม่ว่าคุณจะทานบ้านทานข้างนอก ปริมาณพลังงานต่อวันของคุณต้องเท่าเดิมนะคะถ้าคุณคิดอย่างนี้ได้ตลอดเวลาเนี่ยคุณก็จะไม่มีปัญหานะคะแต่ถ้าหากว่าไปงานเลี้ยงไปบุฟเฟ่ที่ไรก็เอาให้คุ้ม
เอาให้คุ้ม
แหมไปงานแต่งงานงานบวชใส่ซองไปแล้วต้องเอาให้คุ้มก็ไม่รู้ใครคุ้มใครนะคะก็คือทำให้มาต้องมารักษามาป่วยกันอีกมันก็ลำบากอะค่ะนะ
ค่ะ คุณสุภาพรมีอาหารอันไหนที่ป้องกันเบาหวานได้ไหมคะ
อาหารที่ป้องกันเบาหวานต้องบอกว่า อย่างที่บอกเลือกทานรู้จักเลือกทานให้เป็นโดยดูเรื่องของปริมาณตรงนี้ค่ะจะเป็นตัวป้องกันไม่ให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยเพิ่มมากขึ้นมากกว่าค่ะ
ค่ะ วิตามินบีเอ้ยขอโทษวิตามินเสริมอาหารเสริมลูกไปอเมริกาหิ้วมาเยอะมากต้องกินอะไรอย่างเงี้ยมีผลหรือว่ามีความจำเป็นกับผู้ป่วยเบาหวานไหมคะ
ตัววิตามินเนี่ยค่ะถ้าผู้ป่วยทานอาหารเนี่ยให้หลากหลายให้ครบนะคะโดยยึดหลักตัวอาหารจานสุขภาพอย่างที่พูดไปแล้วก็คือมีเรื่องของตัวมีข้าวมีเนื้อสัตว์มีผักนะคะแล้วก็เลี่ยงการปรุงรสชาติให้น้อยที่สุดไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำมันตัวเครื่องปรุงต่างๆโดยเฉพาะตัวน้ำตาลที่ปรุงในอาหารนะคะถ้าทานได้ ครบแล้วก็มีความหลากหลายของอาหารแล้วเนี่ยตัวอาหารเสริมต่างๆเนี่ยค่ะไม่จำเป็นต้องทานต้องเลือกทานยกเว้นตามที่แพทย์พิจารณาให้เท่านั้นเองค่ะ
มีคำถามมาจากสาวๆค่ะถามมาบอกว่าอยากได้เมนูสูตรลดน้ำหนักนิดนึงอะค่ะหลายคนบอกว่าดื่มเฉพาะกาแฟอย่างเดียวหรือว่าเป็นสูตรที่อย่างสมมติ7วันเนี่ยจะทำให้น้ำหนักลดลงหุ่นเพรียวลงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้ไหมคะในการที่จะดูแลอาหารเพียงแค่7วันแล้วก็ หุ่นจะดีหรืออะไรอย่างเงี้ย
ต้องบอกตรงๆเลยว่าเป็นไปไม่ได้ค่ะในเรื่องของแค่ทานอาหาร7วันเราต้องควบคุมให้สม่ำเสมอและต่อเนื่องกันไปและหลักที่สำคัญอย่างหนึ่งคือการออกกำลังกายด้วยค่ะเพราะถึงแม้น้ำหนักคุณจะลดลงก็ตามอะค่ะมันในช่วงแรกที่น้ำหนักลดแต่มันจะเป็นปริมาณน้ำในร่างกายที่หายไปแล้วก็ปริมาณของไขมันที่มันหายไปแต่ถ้าไม่ออกกำลังกายปุ๊บเนี่ยค่ะร่างกายมันก็จะไปดึงเอาตัวกล้ามเนื้อที่สะสมไว้เนี่ยมาใช้มาเผาผลาญเป็นพลังงานแทนเพราะฉะนั้นร่างกายก็จะรู้สึกเพลียรู้สึกไม่กระฉับค่ะแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ พอหันกลับมาทานตามปกติปุ๊บหลังจาก7วันไปแล้วอะค่ะ <laughs> มีได้สูตรอาหารไปแค่7วันใช่ไหมคะพอหลังจาก7วันแล้วเนี่ยพอกลับมาทานตามปกติแล้วอะค่ะร่างกายตรงนี้ค่ะน้ำหนักตัวมันก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นอันนี้เป็นการที่เรียกว่ามันไม่ถาวรค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคืออยากให้ปรับในเรื่องของตัวควบคุมอาหารนะคะแล้วก็ออกกำลังกายร่วมด้วยค่ะ
ก็ ค่ะแต่ละท่านจะถามเพิ่มเติมก็เดี๋ยวค่อยซักถามอีกทีนึงแล้วกันนะคะขอ